เอาง่ายๆตอนนี้นกแพ้อะไรเออเออขัดจังเสี่ยคุณนายข้าถามเถอะนะแ่เสียแปงไข่ซุกไม่ได้แช็นมมันอีกแบบขัดถามจังเสียคข่ตอบได้แล้วเนี่ยนุ๊กธนาดนแพ้อะไรก้องไว้ไรขอตอบแทนตอบว่าคือเธอเท่านั้นชนาพาเธอคือดาวบนฟ้าแต่งเพลงให้กันแล้วก็ร้องให้ทุกคนฟังพวกเวรเนี่ยไม่ต้องต่อแล้วนุก เรื่องที่นี่ผมหัวไม่ต้องตอบพอแล้วคําถามไม่ถามแล้วคุณแพ้เพลงนี้มันมีกล้องพูดเราไปดูคลิปกันดีกว่าฮะผมมีคลิปมาให้ดูคลิปไหมีคลิปมาให้ดูคลิปนี้ผมไปค้นมาจากโทรศัพท์สมัยเรากินเหล้าขาวมึงเหล้เก่าแล้วคุณดูปั๊บพฤติกรรมพฤติกรรมของคลิปอะไรน่ะมันดูมันเห็นเลยตอนนี้มันเห็นเหรอหลบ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 พี่เขาหน่อยเนี่ย าจแค่ดใครว่างกูอยากรู้ใครว่าทุกคนจับตาดูว่าตากล้องถ่ายใครนัก ะย hey. hey. no, not ั่ใช่ยอะไรอะไรมันใช่เหรอนี่ฮะคำตอบนะคำตอบอยู่นี่ฮะเอ้าลูกตโดนเขาก็ไม่สบายเหมือนกันอ่ะฮะจกี้เอะไรนะ โหตัวร้อนมากเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นอะไรนะเมืกก่อก,กี้ไปเป็นอะไรนะผมผม,มหลัดลุกตอบผิดแล้วลุกก็ตอบผิดเมื่อกี้ครับแล้วนุกก็ไม่สบายเหมือนกันเ <c oughs> ก็บเก็บเปื้อนตัวร้อนจีเลยครับลุกเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้น้ำมีหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อน <c oughs> ถ้าเกิดตกน้ำหนึ่งคนแล้วก็คือเกมก็คือจะสำเร็จ ไม่เกมก็ดับเนินการต่ออ๋อดับเนินการต่อเกมเกมไอ้ช่วงนี้สำเร็จแล้วก็จับฉลากต่อไปใช่ไหมพี่บ๊อบจับฉอ๋อมึงพิดหนักปมปนไอพีดหนักอายุกี่ปีแม่อย่าีอ๋อนี่ครับผมเป็ดกันเดี๋ยวๆอุ้ยก้องก้องอ๋อ สีแดงนี่คือเส้นต้องมาอยู่ตรงนี้เออโอเ่ไหมทีละลูกทีละลูกว้าพี่พี่ฮะเอ้าทำไมพี่สซวนน้ำหนาไน้บักซัตเปิดส่งน้องไพ่กูเจ้าึ้นมา โอ้โหเอ็งมันเสียสนามมากเลยมันลงแทงเสียแปงเสียแปงทำพื้นทำพื้นไม่ค่อยดีเลยนะเสียแปงพี่ลงไปทำไมพี่มามามาเลยโอ้โอจะโอบเข่าคักหลายบักคาเมื่อยเนาะเสียแปงมาสู้มาแล้วเพื่อนเออไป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 ช่วยหน่อยไปไปช่วยหน่อยพี่เปิดใจเรื่องนี้ พอจีดาคนนี้ขอตทษครับว้าคนมือไม่อ่อนแล้วคนมือไม่อ่อน